ก็สวัสดีครับทุกคนครับผมนี่อยู่ในการ It's 3 นะครับผมนี่เราอยู่กันในเกม Minecraft ซึ่ง Minecraft การผจญภัยครั้งนี้จะเป็นการผจญภัยที่ยาวที่สุดของผมที่ผมจะทำคลิปมาแล้ว นี่เป็น Minecraft ที่เต็มไปด้วยอันตรายและไบโอมใหม่ๆครับผมเต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมสิ่งแปลกประหลาด
นะครับ
สิ่งที่เรียกว่าเหนือจากจินตนาการใน Minecraft กันเลยทีเดียวเชียวการผจญภัยครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเรามาดูกันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ ที่ไหนเนี่ยโอเคใช่ไหม นี่มันอะไรเนี่ยเอ้ยมีให้ลงไปข้างล่างด้วยว่ะ ลงไปจะเจอส้นตีนแน่ๆครับเรายังไม่ลง แล้วทำไม Minecraft อุ้ยมีสองมือว่ะทุกคน แสดงว่า เออว่ะ แสดงว่ามันถูกละต้องเป็นแบบนี้ ตัดไม้กันก่อนเลยแล้วกัน เพิ่งมาถึงที่นี่นะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เราขอดูหน่อยแล้วกัน ก็ดูครับของในหลายๆอย่างนี่คือแปลกประหลาดมากเลยนะ เอนชง ancient ห้อง หาเหตุอะไรไม่รู้นี้เราจะมาเล่นเกมอย่างนี้กันเลยนะครับ เริ่ม ไม้ยังมีอยู่ แต่ตอนนั้นมีหมู่บ้านนะเดี๋ยว คือไม่เข้าใจว่าทำไมมันมี stamina เว้ย เพราะว่าทุกคนดูดิ คือแม่งมีหลอดอาหาร แสดงว่าหลอดอาหารกับ stamina ใช้แยกกัน แต่ผมไม่เห็น NPC สักตัวเลยเว้ย อะไรอ่ะ เอ้ย NPC ดู NPC เดินดิ เดินอย่างกระตุกอ่ะ <laughs> NPC เดินอย่างกระตุกอ่ะทุกคน ดู NPC เดินดิ กระตุกมาก แล้ว NPC พวกนี้ไม่มีอาชีพครับ เฮ้ย <laughs> แมว ทำไม มันมี mod 3D มันคงจะ bug นะฮะ กล่อง โอ้ ได้อาหารครับ ดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวขาดอาหาร เอ้ย มีอะไรด้วยเนี่ย เราสามารถเช็คได้ใช่ไหมครับว่า tracker ว่าเราอยู่ที่ไหนใช่ไหม Frozen Depth อ๋อ ก็คือมีที่ให้สำรวจนะฮะ ประมาณนี้ มี farmer อุ้ย emerald นะครับ เอามาแลกกันครับ พี่แกได้ เอ้ย ตรงนี้มี เฮ้ย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากทุกคน เพราะว่ามีทั้ง ที่นอนให้ มีทั้งหลายๆอย่างให้นะครับ มันคงจะดีมากๆเลยแหละ แล้วทำไมอันนี้มีน้ำด้วย คือห้องอาบน้ำเหรอ คือมีโต๊ะ craft ด้วย คือกูติดใจแมวมาก ขัดใจสุดๆ แมวกู <laughs> เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เจ็บ มา ตรงนี้บ้านนี้มีโต๊ะ craft เริ่มมาเลย อุ้ย ของเยอะมากทุกคน อันนี้มันคืออะไรผมไม่รู้นะฮะ ของเยอะมาก โอ้ อาวุธแม่งยาวอะครับ เป็นซีรีส์ยาวเลย มึงเคาะประตูยัง ขอโทษ กูต้องพูด แม่งฮือเลยอะ ขอโทษผมต้องพูด เรา craft นี่ก่อนดีกว่า ไอ้นี่ pickaxe สำคัญที่สุดนะฮะ pickaxe ในเกมนี้ ดูท่าถือมันดิ <laughs> เหมือนมันเป็นโจโจ้อะโหล่ะเราขุดก่อนนะครับ เฮ้ย มืดละ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเลยพี่ชาย ว่าของหลายๆอย่างในเกมนี้ทุกคนอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เห็นใช่ป่ะ คือเห็นเป็นอย่างงี้ใช่ป่ะ คือแม่งคือเป็นผ้าเว้ย ซึ่งเราต้อง craft เองนะฮะ เป็น stick ที่มันยัง คือต้องกดอันเนี้ย แล้วกดดูอะทุกคน ว่ามันคืออะไรเช่นอันนี้ใช่ป่ะ มันก็คืออันเนี้ย ซึ่งอันเนี้ย มันสร้างมาจากหนังครับ หนัง2อันจะได้อันนี้นะครับ แล้วก็เอามาผูกกับไม้ โอเค รู้ละเล่นยังไง วันแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะ เรายึดบ้านนี้เป็นบ้านเราก่อนละกันนะครับ เราเก็บพวกของเก่าๆนี้ไว้ในนี้ก่อนนะครับ พวกของ tracker อะไรอย่างเงี้ย พวกไม้ พวกเนี้ย เราจะลองไปสำรวจกันดูนะฮะว่า เราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ แต่เราลองไปสำรวจแถวนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าก็ต้องฟาร์มไม้อะไรอยู่ดีเนาะ พวกอาหารเนี่ยเราน่าจะมีเฮอะไรอย่างงี้นะครับ น่าจะสบายไปสักระยะหนึ่งเนาะ ผมอยากรู้เฉยๆว่าฝั่งนู้นมีอะไรนะครับ แล้วก็ตรงที่เรานี่มาเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ นั่นน่ะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นไก่ปะ ไก่เปลี่ยนสี texture ครับ ผมอยากรู้ว่าตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เราค่อยๆเดินไปแล้วกันนะครับ เฮ้ย เหมือนเป็น Empire เลยทุกคน ตรงนั้นอ่ะ เป็นอาณาจักรอะไรหรือเปล่าครับ แต่อยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไรก่อนนะครับ นี่คือดอกทิวลิปอะ ใช่ปะ มันคือทิวลิปปะ ลาเวนเดอร์ ขอโทษ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เหมือนเป็นของให้กูช็อปเลยอะ ให้กูช็อปไหมเนี่ย อะไรวะนั่น เหมือนมาเอาของมาให้ช็อป โอ้โห ดูดิ ของนี่ เยอะ เอ้ย มีบ้านด้วยทุกคนตรงนั้นอะ โอเค ไม่น่ามีอะไรละ เรารูทหมดแล้วครับ เหลือแค่ โอเค เหลือแค่ไปสำรวจว่าไอ้บ้านนั้นคือบ้านอะไรครับ ป่ะ เหมือนเป็นท่าเรือนะฮะ มี fishing rod มีเบ็ดตกปลา มีปลาที่นี่แล้ว ลมอย่างแรงอ่ะ เหมือนจะเป็นที่ตกปลาของอาชีพนักตกปลามากกว่า นะครับ เพราะว่า ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เจออะไรเลย อ๋อ มันคงเป็นต้นไม้แบบใหม่อะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ วันที่นี้เราควรที่จะไปหาของก่อนนะ เพราะว่าสลามมันคงไม่เห็นเราหรอก เราจะไม่ยุ่งกับสลามนะครับ เฮ้ย วัวน้อยขอโทษ
Nope.
ต้องฆ่าวัวนะฮะอาจจะได้เอาไปทำเป็นหนังอันนั้นนะครับเรายังไม่ได้ขัดสนเรื่องอาหารนะครับเราจะไม่ควรไป drop ของชาวบ้านเขา ไม่ละมันน่าจะมีปัญหาละผมได้ยินเสียงละ เสียงคนไม่ค่อยพึงประสงค์สักเท่าไหร่ แม่งวิ่งเข้าบ้านกันแล้ว ไม่เอ้ยเด็กไอ้หนูน้อย ไม่เข้าบ้านวะ เนี่ยมึงดูแมวดิไอ้เหี้ย แม่งขัดมากเลยเว้ย อ๋อนี่คือไม่ไนท์เหรอครับแต่เราได้หนังมาละเราก็ควรที่จะลองทำในส่วนของตัว อันนี้ละ นี่ไงได้ละ อ๋อแล้วเราได้คือแค่อันเดียว เอามาทำไม้ที่มันยาวขึ้นป่ะ มีบิดขี้เกียจด้วยตัวละครกู เฮ้ย เอาละ มึงยุ่งอะไรกับเพื่อนกูฮะ มึงยุ่งอะไร นอนไปนอนไป เราสร้างอาวุธได้แล้วครับเป็นอะไรอ่ะ5เองเหรอ5เองเหรอ อันนี้7อ่ะจัดดิพี่ นี่คืออะไรอ่ะ มันตีสูตรแล้ววะ ไม่เรานอนไม่เป็นไรเรามีอาวุธแล้วเรากลางได้ครับคุณกลางเคยฟังป่ะ โอเคเอามาเผา บ้านนี้ขาด ทุกอย่าง5พอ ไม่ได้ใช้เยอะหรอกไอ้ห่า แมว คือเดี๋ยวผมเอาทำท็อตด้วยดีกว่าผมว่า NPC แม่งจะได้ปลอดอยู่รอดและปลอดภัย จากพวกเวรตะไลซอมบี้ คืนที่2นี่ค่อนข้างเจออะไรหลากหลายนะครับ เดี๋ยว เอาปรับที่จริงหมู่บ้านมันสว่างอะทุกคน ผมปรับแม่งสว่างเลยเว้ย ปรับในนี้จะได้มองอะไรเห็นชัดๆนะครับ เนาะ ถ้าฝนมันตกแสดงว่ามันใกล้มืดครับทุกคนใช่ ที่นอนกูไอเวนที่นอนกูแสดงว่ามันมืดแล้วครับ สด ไม่น่าสดชื่นเท่าไหร่ โอเคฮะป่ะเราได้เวลาไปดูอีกฝ้าหนึ่งแล้วว่าวันนี้วันที่3แล้วครับว่ามันจะมีอะไรตรงนั้นนะครับผมอยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าหลังจากที่ดูแล้วตอนนี้คือน่าสนใจมากนะครับมันมีสปอนเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็ มีดาวเกิดขึ้นเต็มเลยฮะ ผมว่าไอ้ตรงที่เป็นคล้ายๆปราสาทต้องมีอะไรครับ ถ้าเรามี saddle น่าจะไปเร็วกว่านี้เนาะ ผมว่าแม่งเดินทางลำบากเว้ยคือแม่งมี stamina เว้ยแม่งต้อง กะ stamina ให้ถูกโอ้ว้าวต้องข้ามน้ำด้วยเหรอ โอ้ ใช้กูข้ามไปเปล่าๆก็อันตรายว่ะ ในตัวมีโอ้ไม่ได้ เฮ้ยใส่ไหมล่ะ เฮ้ยได้ slime ball ครับอุ้ยโอ้โห เริ่มเกมมาได้ slime ball โอ้โห โคตร OP อ่ะผมอ่ะมันดูเป็นมิตรไหมวะ ผมดูยังไงแม่งก็ดูแบบ กึ่งมิตรกึ่งศัตรูอ่ะ ผมพายเรือไงวะ เฮ้ยนั่งเรือเท่จัด มิตรใช่ไหมอ่ะมิชลิน เฮ้ยโอ้โหภูเขาอันนี้ครับโอ้โห มี lapis ด้วยมันมิตรใช่ไหมวะตกลง เรามาอย่างฉันมิตรเฮ้ยเรากูมาแบบมิตรนะเว้ย กูแม่งแปลกๆละ ทุกคน คือ มันล้างปะ
Nope.
เฮ้ยมีของอยู่นะ เฮ้ยมีโล่โอ้จบแล้วทุกคนถ้ามีโล่ทุกอย่าง หวานเจี๊ยบอ่ะเธอ มีดาบด้วยมีรองเท้าอ่ะเหมือนมีคนอยู่อ่ะไอ้เหี้ย เหมือนเป็นของที่เขาใช้อ่ะ ไอสัตว์ใส่เองไม่ได้อีกเรื่องมากอีก เหมือนเป็นป้อมปราการนะครับ แต่มันไม่มีเตียงให้เราเนี่ยแหละประเด็นฮะ คือมึงเป็นป้อมปราการภาษาอะไรวะมึงไม่มีเตียง ดูเหมือนใหญ่ทุกคนแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรข้างในนะครับ เหมือนเป็นบ้านที่คนเคยอยู่ปะ ตอนนี้น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ได้ของมาพอประมาณครับ มีเป็นไร่เลยนะข้าวอ่ะ แต่แม่งดูไม่มีอะไรว่ะ มากูเจอเพื่อนรักสลาม เฮ้ยได้รับบี้ด้วยครับโอ้ว้าวสุดยอดเธอหวานเจี๊ยบ โอ้ยจำไว้นะว่าเรือฝั่งนู้น <coughs> ในนี้ไม่มีที่นอนเว้ยค้างไม่ได้ เหมือนว่าเขาจะรู้ว่าเราอ่ะเข้าไปหาของในเหมืองยากทุกคน เขาก็เลยให้แบบนี้มานะฮะ ตอนคืนผมก็ไม่มีปัญหาหรอกผมขี้เกียจตายขี้เกียจมาเก็บของมันตื่นเต้น เข้าใจ feel ไหมได้มาค้าแล้วของตกอ่ะแบบกูต้องมาต้อง ตื่นเต้นของตกไอ้เหี้ย แต่ผมรู้เป้าหมายต่อไปที่จะทำแล้วนะฮะวันที่4เนี่ย pickaxe จะแตกแล้วว่ะ ผมว่าต้องกลับบ้านก่อนว่ะ pickaxe แตกละ ผมดูตรงนี้ละเดี๋ยวผมจะมาขุดตรงนี้เพิ่มนะครับ เสียงตอนตีนี่คือแบบ Stone Lesson เพราะไม่มีเหล็กด้วยครับเดี๋ยวเราต้องมาเอ้ยนั่นมีทองด้วยนั่นน่ะ ตรงยอดเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมเห็นครั้งล่าสุดก็คือจะเป็นถ้ำผมว่ามันเชื่อมกันอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นถ้ำใหญ่มากนะครับ ก็เรามาแถวบ้านแล้วใช่ปะ เราโอ้ตรงนี้มีลามะครับตอนนั้นมีอีกไบโอมหนึ่งแล้ว มีอะไรหรือเปล่า คือควรมีสัตว์ขี่อะเนาะเพราะว่าเราเดิน นั่นอะไรวะ เป็นไบโอมใหม่นะครับ คือเราควรขึ้นดูข้างบนนู้นนะเนาะ ใกล้บ้านด้วยที่จริงควรไปตรงนั้นด้วยนะครับไอ้ตรงที่เราเริ่มมามีถ้ำอยู่นะ ผมอยากรู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไรนะครับผม ใช่ครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินกันเลยแล้วกัน โอเคนะเดี๋ยวลองเดินกลับไปที่ตรงนู้นกันก่อนนะครับ แต่นี้เราได้ของมาเต็มเลยเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะฮะ รอวะ ไอ้เหี้ยไอ้ซอมไอ้ NPC เด็กอะคือมองไม่เห็นเลยนะเว้ย นะทุกคนนะคือมันมองไม่เห็นเลยนะครับ NPC เด็กอะ ไอ้กินอินปอในวอลเนี่ยดี ลามบอลโอ้โหมัน drop น้อยมากครับโอกาส เดี๋ยวเรามีเหล็กใช่ป่ะ เอ็ดก้อน เดี๋ยวเราเอาเหล็กไปเผาอีก เดี๋ยวเรามาทำเป็นที่ขุดดีๆเลยแล้วกันเนาะทุกคน เสียงอะไรวะคิดไปเองเปล่าวะได้ยินเสียง เรือก็ไม่น่าได้ใช้อะไรเดี๋ยวเก็บเอาไว้ครับ เนื้อ มึงเปิดเข้า มันยังไม่ไนท์เลยลืมอ๋อขอโทษพี่มานอน
Nope.
ประธานอภัยหรือว่าจะมันกลางคืนแล้วจะได้รีบนอนนะครับ เพราะดูจากทรงแล้วมันคงไม่มีอะไรตอนกลางคืนนะผมว่า โอเคครับเริ่มมาวันที่4เลยแล้วกันนะฮะเราได้ นอนอย่างเต็มอิ่มเนาะ เราก็จะทำการไปสำรวจข้างหลังตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาโต๊ะคราฟ แล้วก็เอาไม้ไปสัก6ก้อนนะครับ เอาไปเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบกันอะไรอย่างงี้ไว้ก่อนเนาะ ป่ะเพราะข้างหลังตรงนั้นยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะครับว่าวันที่4นี้เราจะได้เจออะไรกันบ้างโหผมอยากทำฟาร์มวัวมากขอโทษวัวน้อย ไม่ drop หนังวะ ซวยดิ เราเดินมาฝั่งไหนวะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ซอมบี้ใส่เกาะ
Nope.
โอ้โหแล้วผมวิ่งไม่ได้ครับ เฮ้ยซวยดิ ABC มึงเจอซอมบี้ใส่เกาะแล้วอะเฮ้ยคืนแรกเฮ้ยคืนที่3เฮ้ยมึงเกินไป โอ้โห แล้วดูมึงใส่ เฮ้ยเสียงเท่จัด เสียงเท่จัดอะแบบติง ติง โอเคครับมันเหมือนเป็นที่ที่ชวนให้เราวิ่งเข้าไปมาก แต่ตอนนี้โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่า มาปลอดภัยนะครับ ออสปักที่ โอ้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ได้บล็อกเหล็กครับ leather pants กางเกง แล้วก็ name tag แล้วก็ขวดยา กระดูกเอาไปฟาร์มได้ stick เอาไปใช้ แค่เนี้ยเหรอ
Nope.
ดีนะ เปิดไฟแล้ว โอ้โห อือหือ อือหือ มีกี่ลูกอะ โอ้ เยอะซะด้วย เออ ก็คือมีอันนี้อยู่เหรอ เออ ก็ เอามาแล้ว แล้วยังไงต่อ เรา อ๋อ ที่บอกครับ เราจะไปสำรวจฝั่งนู้นข้างบนนะครับ เออ เนาะ จะใช้เวลากับการสำรวจเนาะ แต่ทำไมมันเป็นไอรอนอย่างนี้ เดี๋ยวขุดก่อน ยังไม่เจอบอสอะไรเลยนะครับผม แต่เจอพวก บ้านเกิดอะไรหลายๆอย่าง เอ้ย ไก่หน้าตาไม่เหมือนใส่ หมวกอยู่อะ เราจะได้ไปเป็นการเข้าไปดูข้างบนได้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็คือยังเดินหมู่บ้านก็ยังไม่ได้ครบนะ เออ เพราะว่าก็คือส่วนใหญ่จะไปดูพวก เออ ไบโอมเนาะ คือผมสังเกตแล้วแมปอันเนี้ยแม่งใหญ่มากเว้ย อุ๊ยอุ๊ย มีหมู ต้นไม้เนี่ยคือเหมือนถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะบ่งบอกอะไรเราหรือเปล่าครับ
Oh no!
โอเค ถ้าเราก้มแล้วแทง เอ้ย เท่มาก เฮ้ย โอ้โห เป็นหลุมอย่างงี้ ไอคนที่มาวันแรกวิ่งวิ่งหาของอยู่นี่คือซวยอะ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรด้วยอะ น่าจะเป็นไอที่ของนั่นเหมือนเดิมไม่แน่เลยทุกคน ไอ เฮ้ย มันมีลาวาด้วยนะ มีลาวาด้วยอะ โห แล้วคือไบโอมันแบบภูเขาสูงแบบสูงมากทุกคน ตรงนั้นมีอะไรด้วยฮะ <coughs> เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเป็นบ้าน มีสลามด้วย ดีนะ ผมเอาของมาพอประมาณ แล้วก็เหมือนจะเป็นไบโอโล่งๆเลยตรงนู้นนะครับ เฮ้ย มีเมลอนด้วยว่ะ เฮ้ย โอ้ โห รู้เลยฮะ โอ้ ไม่ปลอดภัยครับ งั้นเราไปตรงนู้น ตรงนู้นก็ได้ เออ ไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งครับ อย่างยิ่งเลยนะ ไอ้ตรงที่เป็นลาวานี่คืออะไรวะ มีไดมอนด์ไหมเนี่ย เสียงมีลิงด้วยว่ะ ปกติถ้าเป็น Minecraft ปกติคือกูวิ่งแม่งหลงอ่ะ นี่ต้องค่อยๆเดินค่อยๆดูอ่ะเออว่ะ มันคืออะไรอ่ะ เป็นบ้านโล่งๆเลยครับ เหมือนมาหลอกดาวกูอ่ะ มีแตงโม โอ้นี่ภูเขาสูงมากทุกคน มึงดูดิ เออ ยอม แต่ไม่เห็น creeper เลยนะกับ skele ดีแล้ว นะฮะไม่เห็นมันคือดีที่สุดนะครับ เฮ้ยนั่นน่ะแมวมันต้องเดินอย่างนั้นดิวะ อ๋อถ้าแมวที่มัน tame แล้วแน่ๆเลยผมว่า มันถึงจะเป็นแบบนั้นอะ เดินกลับบ้านครับ ว่าเราไปทางขวานะฮะเออ ขึ้นเขาลูกนี้ไปก็ถึงบ้านแล้วล่ะเออ โอ้ผมใช้เอ้ยตรงนั้นมีนั่นด้วยแวะก็ได้ครับ เรายังไม่รู้ทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามไม่ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมพูดเลยว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยคือแม่งเก่ง เป็น NPC ไอ้นั้นน่ะไอ้หน้าขาวนั่นน่ะแม่งเก่งมากเออเพราะฉะนั้น คือพยายามไม่อยากเฮ้ยนั่นอะไรนะนั่นน่ะ นั่นอะไรนะนั่นน่ะ เฮ้ย อะไรนะนั่นน่ะ เฮ้ย มันคืออะไรวะ เฮ้ยแม่งเซอร์ไพรส์กูแบบตลอดเลยนะดีแล้วไอ้เหี้ย เกมจะได้ไม่เงียบ มันคือเหมือนเป็นไอเนี่ยทุกคนมันกด J ได้ป่าวะอ๋อไม่ได้เนาะ เออถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของคอมก็คือถ้ากด J ก็คือมันจะปักให้ว่าจุดตรงไหนซึ่ง พูดตรงแม่งล็อกจอไอ้เหี้ย เออ โหเหล็กเราไม่ขาดอ่ะทุกคนผมพูดนี้ดีกว่าแต่เราจะขาดพวกวัวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ทำฟาร์มวัวครับ ใช่ครับเพราะถ้าทำฟาร์มในเกมนี้คือใน mod นี้นี่คือ add-on นี้คือต้องเป็นฟาร์มวัวเท่านั้น แล้วกูก็ไม่มั่นใจไอ้พวกที่เป็นรูๆด้วยในเกมใน mod นี้เออ ทำแบบ Dream เพื่ออะไรวะ เออ เฮ้ยเหมือนประตู เฮ้ยแม่งทุบประตูเว้ย ซอมเดี๋ยวซอมบี้ทุบประตู เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ยเอา ฮะ อ๋อ ซอมบี้คือโอ้โห อ๋อคือตายเกมนี้ของไม่ drop ใครมันทุบประตูวะ เฮ้ยประตูแตกแล้วนั่นน่ะผมได้ยินเสียง โอ้ ได้เวลาย้ายจากที่นี่แล้วครับทุกคนผมตัดสินใจว่าจะย้ายออกจากที่นี่นะฮะเพราะว่า <coughs> มีความรู้สึกว่า หมู่บ้านมันโดนคุกคามแล้วเอ้ยเราเอาเตียงไปวะเดี๋ยวทุบ drop จากเตียงที่อื่นก็ได้บ้านนี้น่าจะมีครับโดนซอมบี้ตุยตูดไปละ ว่าเราจะไปสำรวจตรงนั้นก่อนนะครับที่ผมเห็นตรงนั้นนะว่ามันเป็นน้ำมันคืออะไรนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปถูกด้วยแล้วก็เราจะได้ทำตัวถูกด้วยว่าเราต้องทำตัวยังไงนะครับเพราะว่า ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยคือเกมเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาเลยแหละ มันลงไปได้เปล่าวะ เมืองใต้น้ำครับ โหแล้วไบโอมนั้นคือแม่งโคตรอย่างมืดมิดอะ กระตุกเลยอะ ทางเข้า อ๋อโอ้โห เข้ามาได้เลย เป็นเมืองใต้น้ำครับ โอ้มีบุ๊กเต็มเลยฮะ เชส Enchant กับ Blasting Protection Mending ครับ เดี๋ยวเรากินอะไรก่อนดีกว่าผมว่าไม่งั้นของแม่งเต็มตัวว่ะ เอาท็อตเหรอท็อตแม่งเหลืออันเดียวเองอะ อ๋อรู้แล้วง่ายๆเลย เหี้ยพะโล้ไปแล้ววะ คือถ้าเราทำอันเนี้ยเป็นไม้ให้หมด ก็จะได้ไม้อย่างนี้สีหนึ่ง เราก็จะเก็บอันนี้ได้2อัน ก็ซีดกูยังไม่จำเป็นต้องใช้ ว่ะ สำรวจเมืองใต้น้ำครับทำสวยมากว่ะ มีอะไรด้วยอะตรงนี้ มีหนังสือหมดเลยครับทุกคนไม่รู้ว่ามันเฮ้ยตรงนั้นมีอีกนะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เรารีบลงไปดูเลย เราทุบได้ไหม โอเคเอาไปอันหนึ่ง เฮ้ยทุบปุ๊บน้ำไหลออกมาเลย จะเอาโปเตโต้ทิ้งนั่นแหละ อุ้ย โอเค ผมจะเจออีกที่หนึ่งนะฮะ นั่นเนี่ย เห็นทางเข้าด้วย เหมือนเกาะสวรรค์เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีทีเดนว่ะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง มึงมีทีเดนอะมึงน่ากลัว ไอ้เหี้ยแล้วมันเข้าไปยังไงวะ ทางเข้าละ ยังบอกว่าข้างในก็เป็นน้ำอะขออนุญาตนะ เขาเป็นมิตรหรือศัตรูวะโอ้ยเหี้ย คือข้างในก็เป็นน้ำ อะไรอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเมืองที่ เราอยู่ได้ไหมอ่ะ เผ่าใต้น้ำครับทุกคน ประตู เอ้าซวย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  โอ้โห เขาเป็นเผ่าใต้น้ำแล้วเราไม่มี ไอตัวนี้ฮะ ไอตัว โอ้ ไม่มี โอเค งั้นตัดสินใจแล้วว่า part นี้น่ะ เดี๋ยวจะ part หน้าจะไปตรวจสอบตรงนู้น ส่วนนี่คือเมืองใต้น้ำครับ เป็นเผ่าใต้น้ำ นะครับ ผมว่า มันต้องมีอะไรมากกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน part ต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจอดเรือไว้ข้างบนนี้แหละ มันคงไม่มีคนมานั่งเรือเราหรอก ดำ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  โอเคนะครับ part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft สำหรับ DAWN CRAFT กับอัศวิน ผู้ขี้ขลาดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ part แรกก็ได้อยู่ได้ประมาณสัก 5-6 วันเนาะครับผมก็ เจอกันใหม่ครั้งหน้าก็เราจะมาดูเลยว่าเราจะเจออะไรอีกนะครับ เพราะว่า เซอร์ไพรส์มากนะครับ ว่ามันมี เผ่าใต้น้ำด้วยนะ mod add-on อะไรเนี้ยมีเผ่าใต้น้ำนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม ตอนนี้ขออนุญาต save เกมไปตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ